คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่มีบุญมากได้ลงมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์อีกครั้ง5 สัญญาณต่อไปนี้บ่งบอกได้ว่าท่านจะร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับเป็นเศรษฐี สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีชาวลายมือกากบาท และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันโต Channel ชาวลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการลงมาเกิด หรือเทวดาให้โชคลาภ ถ้าหากเกิด5 สัญญาณนี้ขึ้นมาในชีวิตของท่าน จะบ่งบอกได้ว่า ท่านจะร่ำรวยเงินทอง โชคลาภวิ่งเข้าหากลับกลายเป็นเศรษฐี หมอดูหลายสำนักใหญ่ทักแรง ว่าชีวิตของท่านจะร่ำรวยเงินทองทันตาเห็น ทักแรงจนขนลุก สิ่งที่ท่านไม่คาดคิดไม่คาดฝันกำลังจะเกิดกับชาวลายมือกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน นิมิตพิศวงแม่นยำยังกับตาเห็น นับจากนี้เป็นต้นไป ถึงคราวแล้วชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ จะเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม และไม่เหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไป ชีวิตของท่านถือว่าพลิกเปลี่ยนพลิกผันครั้งใหญ่ และก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาก ถ้าหากท่านอยากใช้ชีวิตเปิดทรัพย์รับโชค ให้โชคลาภเข้ามาสู่ตัวของท่าน เมื่อเกิด5 สัญญาณนี้ขึ้นมา ให้ท่านนั้นจงแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้กับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนท่าน ได้พบเจอคลิปคำทำนายดีๆนี้ และเพื่อให้เทวดาประจำตัวหรือเทวดาที่ปกปักคุ้มครองชีวิตของท่านได้รับรู้ เพื่อที่จะให้เขาปลดปล่อยดวงวิญญาณ ปลดปล่อยเวรปลดปล่อยกรรมที่ฉุดรั้งดวงชะตาชีวิตของท่านเอาไว้ สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ให้ท่านนั้นจงฟังคลิปวิดีโอนี้ให้จบ เพราะท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการลงมาเกิด และมีบุญที่เกี่ยวพันกับ5 สัญญาณนี้ รีบรับด่วนเทวดาจะให้โชค เปิดดวงโภคทรัพย์รวยทันตาเห็น คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านรู้หรือไม่ว่า5 สัญญาณนี้จะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ และจะทำให้ชีวิตของท่านพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เพราะคนที่มีลายมือกากบาทท่านเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงส่ง เพราะในครั้งอดีตที่ผ่านมา ท่านเป็นคนที่องค์เทพเทวดาลงมาจุติบนโลกมนุษย์ เทวดาจะให้โชคให้ชีวิตของท่านมีกินมีใช้ร่ำรวยเงินทอง ชีวิตไม่ขัดสนมีแต่ราบรื่น สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านไม่เว้นแต่ละวัน จากที่ชีวิตของท่านเป็นคนยากจน หลังจากท่านได้รับ5สัญญาณนี้ ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวยเงินทองโชคลาภวาสนาวิ่งเข้าหา รวยโชครวยลาภทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างและเป็นใจให้กับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือตอนนี้ ชีวิตของท่านจะยากจน และมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง ทำให้ชีวิตของท่านจะทำอะไรก็ไม่ราบรื่นสักที ในเมื่อคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือถ้าหากทุกท่านมี5สัญญาณดังต่อไปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่งบอกได้ว่า ชีวิตของท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะ5สัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่เป็นความลับจากสวรรค์ เป็นสัญญาณที่คนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือจะได้รับบุญบารมีเก่าที่ท่านได้สะสมมาไว้ตั้งแต่ครั้งอดีตที่ผ่านมา อานิสงส์ผลบุญที่ท่านเคยสร้างกำลังจะปรากฏและส่งผลถึงตัวท่าน ซึ่งก่อนที่บุญบารมีจะส่งผลถึงตัวท่าน สวรรค์หรือเหล่าเทพเทวดาจะส่งสัญญาณให้ท่านได้รับรู้ ว่าบุญเก่ากำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านแล้ว และ5สัญญาณดังต่อไปนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน โชคชะตาวาสนาเงินล้านกำลังจะมาถึงตัวของท่าน ท่านไหนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ตัวของท่านได้มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ และได้บ่งบอกถึง5สัญญาณดังต่อไปนี้เป็น5สัญญาณที่ดีกับชาวลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์พ่อครูแม่ครู หรือหมอดูหลายสำนักหรือแม้แต่พระเกจิอาจารย์ดัง ได้นิมิตบอกกับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าท่านเป็นคนที่มีบุญวาสนาลงมาเกิด ตัวของท่านจะได้ประสบพบเจอแต่ความร่ำรวยเงินทอง ชีวิตไร้อุปสรรคไร้ขวากหนามเข้ามาขัดขวาง โชคลาภวาสนาท่านมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ บุญเก่าของท่านกำลังจะส่งผล บารมีก็กำลังจะปรากฏส่งผลถึงตัวของท่าน ถึงแม้ชีวิตของท่านในช่วงนี้จะทุกข์ยากลำบาก ให้ตัวของท่านนั้นรับพรเอาโชคเอาชัย จากคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ เพราะตัวของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าหากท่านมี5สัญญาณดังต่อไปนี้ ชีวิตของท่านจะเกิดปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมแบบสิ้นเชิง เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แบบพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้ ให้ท่านยกมือขึ้นเหนือหัว สาธุน้อมรับ5สัญญาณที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน สัญญาณบ่งบอกว่าคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น สัญญาณแรกคือ ถ้าหากท่านฝันเห็นผี หรือเทพเทวดา หรือแม้แต่วิญญาณทั้งหลายและสิ่งลี้ลับ ถ้าหากได้มีการพูดคุยกับเขาเหล่านั้น ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ว่าท่านจะได้เป็นคนที่ได้โชคลาภวาสนาที่ดีเข้ามาสู่ตัว เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวของท่านใน3วัน7วัน เป็นนิมิตหมายของเทพเทวดาที่ได้บ่งบอกว่า ท่านจะได้รับพรและเทพเทวดาจะค้ำจุนชีวิตของท่าน ส่งผลให้ชีวิตของท่านที่เคยลำบากมาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและหายไป ชีวิตของท่านก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากเทพเทวดา มาช่วยหนุนนำจุนเจือชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ท่านก็จะกลับกลายเป็นคนที่มั่งมีสีสุข มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ ถ้าท่านนิมิตเห็นหรือฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ ในเมื่อตัวของท่านนั้นตื่นนอน ให้ตัวของท่านยกมือขึ้นเหนือหัว และกล่าวคำว่าสาธุ น้อมรับพร น้อมรับเอาโชคเอาชัย และน้อมรับเอาสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านในวันข้างหน้าอันใกล้จะถึงนี้ หลังจากนั้นชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงจากเดิม เงินทองการงานการเงิน และสิ่งที่เป็นสิริมงคลก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ไม่ขาดสายดั่งสายน้ำอย่างแน่นอน สัญญาณที่2คือ จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านอยู่ด้วยกัน3คน เพราะคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่องค์เทพเทวดาลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ เมื่อบุญเก่าบารมีเดิมจะเริ่มทำงานและส่งผลถึงตัวของท่าน องค์เทพเทวดาจะทำให้คลื่นพลังงานแห่งบุญในตัวของท่าน และเป็นคลื่นพลังงานเดียวกันกับคลื่นแห่งความร่ำรวย และจะส่งผลเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน เมื่อระยะเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปร่วมเดือน ชีวิตของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้น เงินทองก็จะค่อยๆหลั่งไหลเทมาทำให้ชีวิตของท่านไม่ขัดสนเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไป ถึงแม้ว่าชีวิตของท่านจะยากจนสักเท่าไหร่ ถ้าหากสัญญาณนี้ส่งผลถึงตัวของท่าน ความร่ำรวยเงินทอง และโชคลาภวาสนาจะวิ่งเข้าหาตัวของท่านแบบไม่ทันตั้งตัว และท่านยังคงประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ทางด้านการเงิน และเรื่องของความรัก ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าปกติ สัญญาณที่ 3 คือ คนที่มีลายมือกากบาท ท่านจะเก็บเงินอยู่ ถึงแม้ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีรายได้ที่นิดหน่อย แต่ถ้าหากท่านสามารถเก็บเงินไว้อยู่ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นอีกสัญญาณหนึ่งและเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับชีวิตของท่าน ที่พ่อครูแม่ครูและครูบาอาจารย์ได้นิมิตเห็น ว่าชีวิตของท่านได้ถึงเกณฑ์ที่บุญเก่าบารมีเดิม ที่ท่านได้สะสมไว้ในครั้งอดีตจะส่งผลถึงตัวของท่าน สัญญาณที่บ่งบอกว่าท่านเก็บเงินไว้อยู่ เกณฑ์ชีวิตของท่านบุญเก่าบารมีเดิมได้ส่งผล ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับโชคลาภก้อนใหญ่ และท่านก็จะเก็บเงินเล็กผสมน้อยจนชีวิตของท่านดีขึ้น เพราะสัญญาณนี้บ่งบอกได้ว่าคลื่นสัญญาณแห่งความร่ำรวยคลื่นสัญญาณแห่งโชคลาภวาสนากำลังจะเข้าสู่ตัวของท่าน เมื่อสัญญาณที่ท่านนั้นได้เก็บเงินเริ่มอยู่ ให้ท่านนั้นยกมือขึ้นเหนือหัว และสาธุ เพื่อที่จะเปิดรับดวงโชคลาภวาสนา เปิดดวงความร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน และเป็นการเปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดทรัพย์รับโชค เพื่อให้สิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของท่าน เพราะโชคใหญ่เงินล้านกำลังจะเข้าสู่ตัวของท่านในเร็ววันนี้ สัญญาณที่ 4 จะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสิงสถิตในบ้านของท่านในวันพระใหญ่ และทุกๆสิ่งนั้นที่เข้ามาท่านจะสามารถสัมผัสได้ถึงเทพเทวดาองค์ใหญ่ ถ้าหากท่านสามารถสัมผัสได้ว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาสิ่งลี้ลับที่อยู่ในตัวของท่านได้ และทุกสิ่งนั้นที่ท่านสามารถสัมผัสได้ถึงเทพเทวดาองค์ใหญ่ ถ้าหากท่านสามารถสัมผัสได้ว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาหรือสิ่งลี้ลับที่อยู่รอบตัวของท่านได้ ให้ท่านนั้นรีบรับเอาพร ยกมือขึ้นมาสาธุ เพราะบุญเก่าบารมีเดิมกำลังจะส่งผล และปรากฏขึ้นกับชีวิตของท่าน เพื่อที่จะเปิดรับดวงมหาเศรษฐี เปิดรับดวงมหาโภคทรัพย์ เปิดรับดวงความร่ำรวย ความยากจนก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตของท่าน สัญญาณที่ 5 ท่านจะนิมิตเห็นงูหรือฝันเห็นงูใหญ่ และงูกำลังจะเลื้อยเข้ามาในบริเวณบ้านของท่าน ถ้าหากท่านฝันหรือนิมิตเห็นสิ่งเหล่านี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวของท่านด้วย เพราะโชคลาภเงินทองจะปรากฏในชีวิตของท่าน เพราะบุญเก่าบารมีเดิมที่ท่านได้สะสมมาในครั้งอดีตที่ผ่านมา กำลังจะเริ่มส่งผลมาถึงตัวของท่าน ถ้าหากท่านฝันเห็นงูใหญ่ก็หมายถึงว่าเทพเทวดากำลังจะอวยพรให้ตัวของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นรีบรับเอาพรด้วยการยกมือขึ้นสาธุ และเตรียมตัวรับโชคลาภความร่ำรวยเงินทองเข้ามาในชีวิตในเร็ววันนี้ ทั้ง5สัญญาณดังต่อไปนี้บ่งบอกได้ว่าท่านจะร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจะหล่นทับกลับกลายเป็นเศรษฐี ถ้าหากท่านไหนฝันเห็นหรือนิมิตเห็น หรือแม้แต่สัญญาณใดสัญญาณหนึ่งได้เกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ถือว่าเทพเทวดากำลังจะให้โชค บุญเก่าบารมีเดิมของท่านกำลังจะเริ่มทำงานและส่งผลให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นเตรียมตัวที่จะเป็นเศรษฐี และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือ ขอน้อมกราบและกล่าวคำว่าสาธุ เพื่อที่จะต้อนรับพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิต สาธุ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ